หลังจากที่ลี่ลงคลิปขุดผึ้งจากดินใช่ไหมคะ มี FC ถามมาว่าแล้วรู้ได้ไงว่าตรงไหนมีผึ้งนี่ค่ะลี่จะมาพาดูผึ้งแบบใจกลางหมู่บ้าน ใจกลางหมู่บ้านเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราจะสังคือแบบถ้าเราดูผิวเผินเราก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้าแบบเนี่ยมันมีผึ้งแบบคอยบินเข้าบินออกบินเข้าบินออกทำงานของเขาอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ยขุดนิดเดียวก็จะเจอผึ้งแล้วเนี่ย ตรงนี้มีรวงหนึ่ง ในบ้านเล็กก็อยู่ตรงนี้เอง <laughs> ใจกลางหมู่บ้านเลยค่ะทุกคนค่ะ คือผึ้งมันอยู่รอบๆตัวเราอะค่ะ อยู่แบบเยอะมากๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ต้องหาเวลามาขุด ใจกลางหมู่บ้านข้างถนนค่ะทุกคนค่ะเหมือนจะเยอะนะ อยากให้เอาไปเอายังไง
ก็ล้วงเข้าไปเอา
ดูสิ คือสีแบบ เหลืองอ่อนๆนะ